She just arrived.
เข้าไม่ได้ครับคุณชัด
ทำไมพีเอถึงจะเข้าไปหาเจ้านายไม่ได้
แต่คุณทรสั่งไว้ครับ เข้าไม่ได้จริงๆ
ถอยไป มีอะไรฉันจะเคลียร์เอง
เข้าไม่ได้จริงๆคุณชัด
ซีเรียสมาก
ฉันก็ซีเรียสเหมือนกัน รู้ไหมตอนนี้ไทยกำลังจะตายอ่ะ อยากให้เขาตายเหรอ
คุณชัด
ถอยไปเลยนะ
ชัดคุณชัด
คุณชัด ผมรู้เรื่องหมดแล้ว แล้วคุณทรก็ไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ทำไมคุณทรถึงไม่รับเลือดที่หมอติดต่อไว้ให้เหรอคะ
ต่างคนต่างมีวิธีที่จะแก้ไขปัญหาไม่เหมือนกัน
แต่เรารอไม่ได้แล้วนะคะ
แน่นอนนั่นก็คือเรื่องที่ผมพาคุณชัดไปหาคุณทรยังไงครับ เชิญ เร็วกว่า ทางนี้
บัตเลอร์ บัตเลอร์เปิดนะคะเปิดบัตเลอร์
เสียใจด้วยนะแต่คุณต้องอยู่ในนั้นก่อนจนกว่าเรื่องมันจะจบ
แต่ว่าไทยกำลังแย่นะคะฉันต้องคุยกับคุณทร
เรื่องไทยคุณทรตัดสินใจไปแล้ว You too. Make sure she doesn't get out of here.
Got it.
Got it.
And make sure there's nobody that goes by here.
All right, sir.
โถ่บัตเลอร์เปิดเปิดสักทีเปิดสิวะ ต้องมีทางสิ บัตเลอร์เปิดนะคะเปิดบัตเลอร์ ฉันต้องคุยกับคุณทร บัตเลอร์
เฮ้ย ฉัตร